บอกว่าอย่างเงินเดือน เงินมันขึ้นแต่ละปีเนี่ย มัน
เดี๋ยวทำคลิป
ถ้าเรา มัน
ในวงเล่าเด้อ
ขึ้นเยอะไง
เปิดคลิปยัง เดี๋ยวผมเปิด
เออ เปิด
แต่ เปิดนะ แต่
อย่างได้เกรดซียังขึ้น 500-600 เลย
นี่แอดสไตล์เลยนี่
เกรดซี 500 มันอยู่ที่
ครับ พบกันมื้อแลงนะครับพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ช่องบอลกุ๊กกูนะครับ
ตอนนี้แอดกำลังมีความรักนะครับ ดูหน้าก็รู้
แต่ผมหมายถึงแบบเสียงสบาย ผมยอมรับ
วันนี้อยู่กับบรรยากาศเย็นๆ ในหน้าบ้านบอลกุ๊กกู วันนี้บอลกุ๊กกูก็ซื้อของมาเลี้ยงหมู่เฮานะครับ พวกผมเนี่ย มีกุ้ง มีหอย ยัง
หอย กุ้ง กุ้งไม่มีหมดแล้ว
จากผมขอมาเห็นงานใหม่ๆ
คอนเทนต์ใหม่ดิ คอนเทนต์นี่เลยบอกคอนเทนต์ยังครับ
เออ จังซี่ละ
เรียวๆ เลยบอก
นั่งเบิ่งคนโสกันนี่ล่ะ เออ เฮ็ดจังใดมันก็บ่คือแล้ว บ่มีคนเบิ่ง เออ เบิ่งซี่ล่ะ พี่น้อง
ถ่ายไปเบิ่งเองบ่ครับ
เออ บ่ต้องมีสาระ
การตกลงของคนทำงาน
ต่อไปนี่ช่องผมนี่บ่มีสาระ คิดอยากถ่ายหยังก็ถ่ายลงเลย บ่ต้องในสิ่งที่ชอบ ชอบในสิ่งที่ทำ แม่นบ่ปะดา นี่อะ โอ้ แต่ว่ากล้องบ่โฟกัสว่ะ
อันนี้ไลฟ์สดหรืออะไร
โอ้ย ถ่ายยูทูบเลยแล้ว เนี่ย น้ำหยังนี่
น้ำเปล่า
น้ำซ่าโอเลี้ยง
ไปแล้ว
นั่นแหละสิ
เลยบอกจะบอกเลย ผมแต่ไปเลย
เอิ้นแต่แต่เลย แต่แต่
มันไปนอนแล้ว นี่ด่าเจ้าเลย
ว่ากระดาษเตะปากเลย
ที่ร้านเป็นว่าอะไรมัน
เนี่ยว่า เอ้ย พญาหานี่ว่าแต่
เอาป่านี่
แต่แต่
ไก่โอเฟียงบ่ได้กินเนาะกับนั่นน่ะ
เฟียงติดตามพรุ่งนี้นะครับ
เออ
มื้อนี้เป็นหยัง
ออกจากตู้เย็นไม่ทัน
มื้อเมื่อไหร่มาเด้อ
อย่าเปิดแฟลช
ขอโทษที
มันเงียบตา
พรุ่งนี้ไม่อยู่
โอ้ แต่ว่าถ่ายแอดนี่ โอ้ มันสว่างเลยเด้
มันสว่าง
แสงมันสะท้อน เออ
เออ มันมีความรัก ผมมันขึ้นแล้ว
มันอยู่ที่การเซต ถ้าผมเซตดีๆ มันก็
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดสไตล์ด้วยนะครับ
เราจะแห่ขันหมากจากซอย 5 ไปซอย 3 นะครับ
เออ
กาวาจิโตะ
ไป
เอาของหนึ่งว่ะ
เอา
นี่ผู้ใดมาครับ
คนทอง
เมียหรือลูกน้อง
ลูกน้อง ลูกน้อง เมียเหรอครับ เออ โอ้ย ต้องมาหยังหรอกพี่น้อง
นี่ให้กุ้งปลาดาหายเด้อ น้ำมัน
น้ำมัน
กินไหม กินไหม กินไหม
เฮ้ย
กินกุ้งไหม
ข้อยติดเจ้า 26 บาท เอามาให้เพิ่นแหม ค่าน้ำตาลทราย
ค่าน้ำตาลทราย
ลูกเจ้าบอกว่า
เอาแก้วแก้วมึงไปใส่
ฮะ
ปลาหรอก
เออ เดี๋ยวเอามาให้เพิ่น เดี๋ยวในเงินในกระเป๋า
เท่ดี เท่ดี มันเอกลักษณ์ไม่ใช่ค่าจับไป
ฮะ
ข้างหลังมีว่านี่ก็ต้องเขาเอาวะ
เดี๋ยวกัน
บ้านพี่ใช้ถุงรถ
มีเจ้ารู้มา
ดำไปรูดทำไมอยู่
บ่เฮ็ดกับเขาวอยู่ มันนอนนกก็ตื่นได้น่ะ
น้ำมนต์
คนละครึ่งมีเด้อ
เห็นเหรอ
ดำ
กลับมากับเขาวนั่นเห็นนอนอยู่
ถุงดำไปแล้วผู้ใด
ให้บ่ เจ้าให้บ่
ให้น้ำมนต์
บ่นี่
ให้น้ำมนต์เลยนี่
40 บาท
เออ
เอาเสียงดังมาเลย
น้อย
ถุงดำมาไว้
เด้มันมีรูดเด้มันน่ะ
โอ้ ย ดีเลยแม่
ตาต้องกู
อย่าไปให้กันเด้
รูดถุงดำมาพี่แอน
รูดถุงดำมา
โอ้ย มันมีตังค์แล้ว
โอ้ย
มึงเปิดแฟลชมันเหยียบตา
แม่นบ่
กุ้งเด็กเยอะจริงเว้ย
นั่นน่ะข้างหลังพี่นะเอามาเท
เก้าอี้มันเหมือนละเจือ
ไปแม่มิว
เฮ็ดหยัง
เอาเงินไว้เพิ่น เพิ่นมาถ่ายอยู่นั่น
ใจเย็น
มันจะฟ้องบ่
เออ ก็ไปเอาเงินในกระเป๋านั่นล่ะ อยู่นั่น 150,000 มัน
เก้าอี้ผมเอามาไปไหนหมดพี่กำนัน
ซ้ำนั่นคือ
ไม่รู้ มันเดินมีขาก็เดินหนี
ลุงหนวด
เออ
เก้าอี้อย่างนี้มีอันเดียวสองอัน
เดี๋ยวมือผมไปรูด
สามเนี่ย มันมีสามตัวเนี่ย ตัวเนี้ย แล้วมันหายไปไหนตัวนึง
เออ มื้ออื่นมันไปรูด 26 บาทนะ
ฮะ
ๆ ไปเอาแม่ถุงดำไปรูดเอา
อยู่ไส
อยู่เฮือน
เจ้าบาท
25
เอามาเถอะเจ้า
25 บาทถุงเดียวเลยบ่
เอาใส่ขยะนี่ซ้ำนี่
เอาใส่ขยะใส่ใหญ่เด้
เออ เอามาโลด ใส่เฮียนได้พอดีปะ
สูบซ่ามา
บ่ได้สูบ ข่อยอารมณ์ดีข่อย สี่มื้อบ่ได้กินหรอก
มันก็นั่งตั้งเขาของไก่สดมาเนี่ย เออ ลงยูทูบ
อัน แม่ไปถ่าปูนหนึ่งแต่ อันถ่าอิฐมันเบาแม่ตั้งแต่อัน 4 ทุ่มแม่กำนัน
เก้าอี้ตัวนึง
เฮ้ย เจ้าคือปิดดัง
อย่าเหนียวมานั่งอย่างนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวมา
นั่งใส่ปัว
ตัวนึงเอามาก่อน
อุ้ย
โอ้โห บังกล้องเบิดเลยวะ เต็มจอเลยผู้เดียว สองคนกับปาดาพอดีเลย
บังจอเขานะ
โอ้ย ปาดาบ่ได้บังเด้อ ปาดา
บ่เรียนเด้อ
อันนี้ปลาคอตายสองตัวบ่ได้ว่าเอา
อยู่ไส
ออกมันก็ตาย เอามากินนี่บ่ตาย
เออ คือบ่เอามาเหยียบหนึ่งวะ โลจักบาทตัวตาย
แซ่บเด้อ
ผมเห็นปลาไหลอยู่
อยู่ไหน
ชุมพล
ปลาคอเก่าเลย
ตายยัง
ปลาคอมันตายแล้ว
เป็นๆ เลย ต้มเปรต
เอามาหนึ่งไข่อยู่
มันต้องมีผักแพรวอ่ะ ออกค่อยอร่อย
แก้มเนี่ยไว้กับเขา
กำนัน
เข้าใจบ่
ไปเอามา
ปัจจัย
จะเว้าดู กินมานี่
เอียง
ไอ้เมาแล้วบ่
โอ้ย ผู้ใดพากินเหล้ากับปลาตังโกะ
หิวแห้ง หิวแห้งหัว
เออ เขาในกล่องก็บ่กิน เฮือน
เสียไปมันหอมจริงมัน
พ่อแม่เลี้ยงแบบฝรั่งบ่
โอ้ย ยายบาเลยฮะ
คุยกันภาษาเขมรเด้อ
เขมรปลอม
เฮียสนันบองมึงเลยอะ กำนัน
เป่าอยู่นี่บ่มีเหรอ
กำนัน โอ้ย ไอ้บอลไปถามมันหน้าเหวอเลยแหม เขาจอบแหม
เออเนี่ย
กำนัน กำนัน
กินเหล้ากับปลาตั้งโก๋พี่น้อง
กำนัน
มันหน้าเหวอเลยแหม
ถามว่าเหล้าอยู่นี่บ่มี คันมีก็เซ็นบ่ได้
กำนัน มันหน้าเหวอเลยแหม
อุ้ย เรื่องจริง
เพิ่นให้เซ็นบ่แค่นั้นเลย
ง่ายก็สิเจ้าถามมันเหรอ
ไปเอาปลาทูมาทอด เอาไข่มาทอด ตำบักหุ่ง
มันก็ได้มาเด่นอยู่นี่วันนี้
จะสูบมีหยัง
เราบอก
มิวไปเสี่ยวมันตัวน่ะ
ไปไปเสี่ยว ไปเมียเจ้า
จอบบอกจอบ
เมียเจ้าเลยกำนัน 10 ล้อเมียเจ้า
มันชื่อบักกบ
ในหนังคนนั้น
อุ้ย ใส่ใหญ่แฮงเดี๋ยวนี้
ถูก
บอกวันไปถามบ้างได้วันนี้
ใส่
มันใหญ่แฮง
ใส่ 40
45 บาท
ใส่ใหญ่ตัวดีไปใส่
1 กิโล
บ่ใหญ่ดอก ใส่นี่ล่ะนี่ แกะเบิ่ง
อ่ะ 45
จักบาทนี่
ห้าครึ่ง ครึ่ง
บรรจุ 1 กิโลกรัมบ่
เออ
25 บาทเหรอ
45
ใส่วันนี้มัน
45 เอาครึ่งโลได้ปะ ครึ่งโล
อุ้ย มันใหญ่แฮง บ่มีไผเอาไปกินให้ข่อยคือเก่าเด้ แต่พวกใส่หน่อย
มันยกใส่รถตัว
เบิ่งเอามานี่ เอาอัน
ใส่หน่อยแหม
ฮะ
ใส่หน่อยพวกนี้
เบิ่งว่ายูทูบเบอร์ ทุ่มแข็งกระทายเอ้า ทุ่มแข็งมีถูกวิธีครับ สี่มุม นี่ นี่ นี่
ถ่ายจังซี่ล่ะ ถ่ายอื่นมันดัง ถ่ายแบบจังซี่ล่ะ
บ่กล้า
มันต้องมีหยังสาระ
มิว
ฮะ
ทำผัดอันนั้นให้กินหน่อย
ผัดอะไร
ผัดต้นหอมใส่ปลากระป๋อง
เออ ไป
เอามาดิ
เมื่อวันนั้นเหรอ
เดี๋ยวเอาต้นหอมมาให้
ต้นหอมหรือหัวหอม
ต้นหอม
ดอกหอม
เออ ดอกหอม ผมไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน ผมไม่ตีเบ็ดแล้ว
เออ
จะเลิกกับเมียแล้ว เอ้ย เลิกกับแฟนอีกแล้ว
เขาโสดอยู่
เรียกมันดอกหน่อย กำลังดี หิว
อะไรเนี่ย
กำลังดี
อันนี้พวกนี้ไซส์หนาใช่ไหม
ไซส์หนา เดี๋ยวเอาย่างหนามาเลย
เออ 22 30
28
22 30
นี่ 28
โอ้ 28
28 ถือว่าหน่อยนะ
ใส่หนา ใส่บางมันเลย มันถูกจะกิน
ดอกหอมจากศรีสะเกษเด้อครับเด้อ กำนันมาเอง
ใส่หนา
หอมศรีสะเกษครับ บ้านอะไรคือเก่า
ใส่ 28 มาเลย
เขาส่งเคอรี่มาให้
ใส่ใหญ่ใส่ต้อง 34 กับอีก
พี่น้องฟ้องไป
บ่แม่น ข่อยจะไปถิ่มแหม ผู้ใดจะไปถิ่มให้
โอ้ย หน่อยเดียว น้อยนึง
มันเออ
อ่ะ ส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้พี่น้อง บ่มีสาระหยังดอก ผมมีลงซี่ล่ะ
บรรยากาศมันบ้าน
เออ บ่มีไผอยากเบิ่ง ลงเฮ็ดคือบ่มีไผเบิ่ง เอาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
30 ว่างั้นเนาะ